ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวกัน ด้วยงบประมาณ พัน บาทนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ข้างทางกันเลยครับผมอ่าตอนนี้ผมเดินทางออกจากบ้านย่าผมนะครับ จากมหาสารคามครับผม ตอนนี้ พัน บาทด้วยงบ วันนี้ผมจะไปเที่ยว ไร่สามพอนะครับผม อ่าระยะทางไปจาก ที่บ้านย่าผมไปก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลตาม จี พี เอส นะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ออกมาสักพักแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกเม็กดำนะครับผม ก็มาดูได้นะครับสวนนกตรงนี้นะครับ แล้วไปเจอกัน ผมก็มาถึงแล้วนะครับผม มาถึงที่ไร่สามพอเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆกัน นี่นะครับ เป็นแบบอย่างนี้นะครับผม เราก็จะมีต้นไม้รอบๆ ทางนู้นก็จะเป็นพวกต้นไม้ต้นอะไรอะครับ ก็จะมีวิวเขาอยู่ครับ จะมี ผมก็กะว่าจะนอนตรงเนี้ยครับ มันจะได้แบบเห็นเขา ลูกนู้นครับ ไอ้กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผม แต่ว่าตรงเนี้ยเห็นชัดมาก ก็โอเคสวยถูกใจ ลองมาดูกันได้ บายครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ก็จะเห็นเขาลูกนู้นครับผม บรรยากาศโปร่งสบาย รถก็ไม่ค่อยหนาแน่นมากเท่าไหร่นะครับ สนใจก็ลองมาครับ ค่ากลางก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมเติมน้ำมันจากมหาสารคามมาตรงนี้ เติมไป สองร้อย บาทครับ แล้วก็ เติมไป สองร้อย บาท แล้วก็กินข้าวอีก หนึ่งร้อย รวมเป็น สี่ร้อยห้า รวมทั้งหมดเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ผมเหลือตังค์อยู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ก็ลองมาดูกันครับ สวยครับสวย สวัสดีครับ ก็อาหารคืนนี้ก็จะมีเป็นข้าวเซเว่นนะครับ อกไก่ครับแล้วก็แหนม แล้วก็ทูน่าในน้ำมันรำข้าวนะครับผม นี่ก็เป็นแอลกอฮอล์นิดหน่อยครับผมให้กินข้าวอร่อย แล้วก็มี น้ำเปล่าครับ ดูบรรยากาศครับผม ดูไฟ สวยมาก ดูท้องฟ้า ฝนก็จะตกแล้ว ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ